และกินผัก กินหญ้า อันนี้ยอดนี้ อ่อนๆนี่ อร่อยไหม อันนี้ แมวก็ชอบกินผักค่ะ แมวก็ชอบกินหญ้าค่ะ แมวบ้านนี้ เอาอีกไหม วันนี้จะพามาชมคอสค่ะทุกคน กินคอส กินคอสใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะนี่ หวานกรอบอร่อยมากเลยนี่ มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอมเลย เห็นไหมทุกวันต้องมาล้างเลย หยดน้ำ หยดน้ำค้างนี่ออก น้ำค้างนี่จะมีกรดนะคะ มีเป็นกรดเป็นด่าง อุ้ยตายแล้วโตโล โตโลจ้า ลงมาได้แล้วค่ะ โตโลลงมาเลย โอ้ตายแล้วฉัน เบาๆเบาๆ โอ้ย ยังไงนี่ ลงไปลงไปแล้ว ไปต่อแล้ว โอ้ย โตโล อุ้ยอุ้ย จะนั่งอีก ลงไปลงไป โตโลลงไปเร็ว โอ้ดื้อมาก ไป จะจะวาย โอ้ โตโลนี่ดื้อมากเลย นี่จ้ะ ขอบใบนี่นี่เห็นไหมขอบใบทุกคน นี่ นี่เห็นไหมนี่ขอบใบ เราต้องล้างออกค่ะ เห็นไหมนี่ ขอบใบเอ <coughs> ต้องล้างออก เดี๋ยวจะใบจะไหม้ จะมี หยดน้ำ หยดน้ำค้าง นี่จะเป็นแบบนี้ จุดแบบนี้ จะเริ่มมี ตัวปัญหาอะไรนี่ ถ้ามีเยอะๆผักเราก็ไม่ได้สวย ต้อง รีบบอกก่อนที่เขาจะลุกลาม คอร์สชุดนี้น่าจะ ได้เก็บ ประมาณ หลังสงกรานต์ประมาณวันที่ยี่สิบ จัดการ กินได้แล้วค่ะ สวยงามมาก อุ้ยดู อะไรคะ ตัวป่วน อันนี้น่าจะเป็น baby cos baby cos ตัวจะห่อห่อเข้าไป หยิกอยู่ข้างในนี่ค่ะ อันนี้ก็กินอร่อยนะคะนี่ baby cos หวานกรอบอร่อยก็ฟินเล่ค่ะ ฟินเล่หวานกรอบอร่อยเลย ต้องคอยดูเผื่อมีหนอนมีอะไร Red Oak สวยมากเลยค่ะทุกคน Red Oak จะสวยมาก เป็นพุ่มเป็นกอ อุ้ยสวยมากเลย สังเคราะห์แสงแดดตอนเช้าๆ สีจะเขียวอ่อนๆ สวยงามมากเลย กำลังจะมีเหมือนขน เหมือนเหมือนผมคนหยิกๆนะ เห็นไหม ขอบใบจะเป็นคลื่น สวยมาก อันนี้จะมีไอ้ green cos มาปน อันนี้ green cos อันนี้ green oak ชื่อ อันนี้ red oak red oak red oak นี่จะชอบหนอน หนอนจะชอบ red oak อันนี้ปัตตาเวีย เอ้ยไม่ใช่ปัตตาเวีย ไอ้ สลัดอิตาลี นี่จ้ะ สลัดหอมอิตาลี อืม กำลังเป็นพุ่มเป็นกอ รากจะขาวสวยเลย อุ้ยรากขาวสวยเลยค่ะทุกคน จะได้เติมน้ำแล้ว เติมน้ำ สวยงาม ตรงนี้รู้สึกจะเป็นอะไรเนี่ย ต้นนี้ไม่แข็งแรง นะ แบบนี้จะไม่โตนะคะทุกคน แบบนี้จะโตดีนี่ ขึ้นใบออกถอดออกมา มันจะหยิกอยู่ข้างในนี่ โตช้า จะมีส่วนน้อยเป็นบางต้น เห็นไหมนี่ต้นหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คือไม่โตแล้ว ฟินเล่ ฟินเล่สวยมาก กรอบค่ะ กรอบกรอบอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ อุ้ยพริกหยวก สวยมากเลย กำลังมีลูก เห็นไหม พริกหยวก เอาไปทำน้ำพริกหนุ่มเนาะ จะพามาดูขึ้นช่าย ขึ้นช่าย อันนี้ตายไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว วันที่ลงยังอยู่ในหลุมเลย เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มจะโผล่ออกจากหลุม ค่ะ อุ้ยตาย อุ้ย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  โอ้ยนึกว่าใบไม้ ตกกระจายหมดเลย โอ้หลับปุ๋ยเลย โอ้ย โอ้ทำไมนอนสบายอย่างนี้เนาะ มานอนอยู่ในไอ้นี่อ่ะ นอนอยู่ในผักฉันเนี่ย ฉันยิ่งกลัวเธออยู่นะ หวีไม่ฟังเลย นอนหลับปุ๋ยเลย โอ้ย กลัวมากเลย ปล่อยเขามันนอนไป นอนนะ อย่ากินผักฉันนะเธอ อืม เห็นเป็นรีสอร์ทได้เลย เห็นแปลงผักฉันเป็นรีสอร์ทนะเธอนี่นอนเฉยเลย นี่ค่ะ โอ้ย กวางตุ้งน่ารักมากเลยเห็น กวางตุ้งก็ปลูกได้นะคะทุกคน กวางตุ้งโตไวปลูกง่าย เห็นไหม ส่วนมากหน้านี้ฝนเอ จะตกแดดก็จะร้อน จะปลูกยาก แต่ในในไฮโดรโปนิกนี่โอ้ยง่ายมากเลย สะอาดด้วยค่ะ ไม่มีเปื้อนฝุ่น นี่จะได้กินกรอบๆถามว่าผักไฮโดรโปนิกกับปลูกลงพื้นนี่ อันไหนอร่อยกว่ากันตอบได้เลยค่ะไฮโดรโปนิกจะกรอบมาก กรอบอร่อยมากค่ะ นี่กำลังโตเลย มีสลัดมาแซมด้วยตรงนี้ ใบสวยเลย นี่จ้ะ นี่มีปลูกง่าย อุ้ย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  เจาะเจาะรูเจาะรูเยอะก็เลยเอาที่มาอุดเห็นไหมถ้าไม่อุดเขาก็จะเกิดตะไคร่น้ำเขียวๆนี่ค่ะ ก็ต้องรีบอุดถ้ามีแสงก็จะมีตะไคร่น้ำ วันนี้เพลินๆ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้า